สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูจุดเด่นของตำบลดอนทรายกันนะคะ ว่าตำบลดอนทรายของเรานี้มีจุดเด่นอะไรกันบ้าง ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังคะ ไปกันเลย สถานที่แรกที่เป็นจุดเด่นของตำบลดอนทรายนะคะ ก็คือวัดหัวเตยค่ะ วัดหัวเตยเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งของจังหวัดพัทลุงเลยนะคะ ตั้งอยู่บ้านหัวเตยเลขที่ 3 หมู่ 3 ตำบลดอนทราย อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุงนะคะ มีเนื้อที่ตั้งวัด 11 ไร่ 3 งาน 3 ตารางวา วัดหัวเตยตั้งอยู่พื้นที่ราบลุ่มแวดล้อมไปด้วยที่นาของชาวบ้านนะคะ ภายในบริเวณวัดหัวเตยมีจุดที่น่าสนใจหลายจุดเลยค่ะ เราไปดูจุดแรกกันเลยนะคะ จุดแรกนะคะก็คือพิพิธภัณฑ์ของวัดหัวเตยค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะเป็นเกี่ยวกับวัตถุโบราณที่มีอยู่ในชุมชนนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์จะมีวัตถุโบราณสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก ประชาชนนักท่องเที่ยวหรือนักศึกษา สามารถเข้ามาศึกษาเพื่อให้รู้จักเกี่ยวกับภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ และเข้าใจถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศเพิ่มเติมภายในพิพิธภัณฑ์กันเลยนะคะ เราไปดูจุดต่อไปกันเลยนะคะ จุดที่ 2 ก็คือ บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่มีความเชื่อกันว่า ถ้าใครได้ดื่มน้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จะทำให้หายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บได้ค่ะ และจุดที่ 3 พระพุทธรูปค่ะ พระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัยในวิหาร 3 องค์ เป็นพระพุทธรูปโบราณสร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ องค์ประธานหน้าตักกว้าง 12 นิ้ว องค์บริวารด้านขวาหน้าตักกว้าง 36 นิ้ว และองค์บริวารด้านซ้ายหน้าตักกว้าง 35 นิ้ว ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานและโบราณวัตถุจากกรมศิลปากรแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศภายในบริเวณวัดเพิ่มเติมกันเลยนะคะ ภายในบริเวณวัดจะเงียบสงบและร่มเย็นมากเลยค่ะ นอกจากจะมีวัดหัวเตยที่เป็นสถานที่และจุดเด่นที่น่าสนใจแล้วนะคะ ตำบลดอนทรายของเรายังมีสินค้าโอท็อปอีกด้วย มีข้าวสังหยด ประชาชนที่นี่ส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกร จะนิยมปลูกข้าวสังหยดกันเป็นจำนวนมาก เพราะข้าวสังหยดจะนุ่ม รับประทานได้ง่าย มีคุณค่าทางอาหารที่ครบถ้วนค่ะ นอกจากจะมีข้าวสังหยดที่เป็นสินค้าโอท็อปแล้วนะคะ ตำบลดอนทรายของเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์น้ำพริกอีกด้วย มีหลายรสชาติ สะอาด และอร่อยมากเลยค่ะ ใครที่สนใจสามารถแวะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้ำพริกของชาวบ้านกันได้นะคะ
It is never easy.
และผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปตัวสุดท้ายนะคะ ที่ไม่กล่าวถึงไม่ได้เลยก็คือ ขนมถั่วงาค่ะ ขนมถั่วงาได้ผ่านกระบวนการทำอย่างละเอียด รับรองสะอาดสดใหม่ทุกวันและน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะลองชิมดู สามารถแวะอุดหนุนซื้อเป็นของฝากกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับจุดเด่นสถานที่ท่องเที่ยวของตำบลดอนทราย อย่าลืมเข้ามาท่องเที่ยวและ Checkin ที่นี่กันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ